นะครับเมาไม่ขับอันนี้ยังเป็นมาตรการที่สำคัญอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าผับหรือว่าสถานบริการจะเปิดถึงตีสี่มีนอกจากไม่อนุญาตแล้วเนี่ยต้องมีมาตรการในการที่จะรองรับถ้านักเที่ยวเมาแล้วเนี่ยต้องมีจุดพักคอยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
หรือว่าจะให้โทรให้ที่บ้านมารับอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าไปถึงด่านแล้วถูกจับได้เนี่ยนะครับว่าตัวเองเมาแล้ว
ค่ะ
refer หรือว่าบอกได้ว่ามาจากร้านไหนไปกินร้านไหนมาแล้วเมาแบบนี้ร้านต้องรับผิดชอบด้วย
ค่ะ ใช่ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่จังหวัดชลบุรีเห็นสถานประกอบการเขามีมาตรการเข้มคือเขามองว่าถ้าเกิดว่าเนี่ย
ครับ ฮะ
ผู้ใช้บริการคนนี้หรือว่านักท่องเที่ยวคนนี้เริ่มเมาแล้วเขาก็จะมีน้ำให้ดื่มก่อนน้ำเย็นๆดื่มให้สบายใจนั่งพักผ่อนก่อนไหมส่วนถ้าใครมีลักษณะของอาการเมาหนักมากแล้วเตรียมห้องเอาไว้เลยมีโซฟาให้นอนสบายนะพักผ่อนจนกว่าจะหายเมาหรือว่าส่างเมานั่นเองแล้วถึงจะปล่อยให้กลับบ้านได้หรืออาจจะโทรศัพท์บอกให้ญาติพี่น้องมารับหน่อยถ้าไม่มีไม่เป็นไรไม่รู้จะทำยังไงละ
ฮะ อืม <laughs> ฮะ อืม นอนนั่นแหละ
นอนที่นั่นแหละหรือถ้าพักตามโรงแรม
ฮะ
เดี๋ยวสถานประกอบการก็จะมีรถบริการไปส่งถึงที่
ไปส่ง คือจริงๆแล้วคือเบื้องต้นเนี่ยดื่มน้ำเยอะๆมันก็เรียกว่าดีลูทก็คือทำให้มันเจือจางนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
มันจะได้พอที่จะสภาพถ้าเกิดพอกลับไปได้ก็เป็นมาตรการต่างๆที่ออกมาเพื่อให้รัดกุมมากที่สุดแต่เราก็ยังเห็นตามด่านในการเป็นด่านความมั่นคงหรือว่าด่านการจราจรต่างๆก็ยังคงพบคนที่เมาแล้วขับอยู่เหมือนกันอย่างรายนี้เป็นนักแสดงนะครับคุณต่อเรืองฤทธิ์ครับ
ค่ะ
ข้อหาเมาแล้วขับ วัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยจากการเป่าเนี่ย สูงถึง 235 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับเจ้าตัวยื่นประกันตัวครับแล้วก็นัดเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์ครับ กลางดึกที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่คุมตัวนายเรืองฤทธิ์หรือว่าต่อครับนักแสดงชายมาพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนหลังถูกเรียกตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่ด่านตรวจบริเวณถนนรามอินทราขาออกช่วงทางลงของด่วนวัชรพลแขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานครครับพบปริมาณแอลกอฮอล์ถึง 235 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จากนั้นเจ้าตัวใช้เงินสดประกันตัวไป 20,000 บาทปล่อยตัวชั่วคราวก่อนประสานญาติให้มารับตัวกลับบ้านครับนายเรืองฤทธิ์ก็ยอมรับว่าดื่มสุรามาจากงานเลี้ยงสังสรรค์แห่งหนึ่งครับและระหว่างขับรถกลับบ้านก็รับสารภาพว่ากระทำผิดจริงยินยอมให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุราและก็ให้ปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมกับนัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่ 22 ธันวาคมนี้เพื่อนำตัวส่งฟ้องต่อศาลมีนบุรีดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ดื่มนะไม่ว่าแต่ดื่มก็ต้องรับผิดชอบด้วยจริงๆรับ่ผิดชอบต่อตนเอง
ใช
รับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะจริงๆตามกฎหมายเนี่ยห้ามเกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ว่านี้สูงถึง235มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะอันนี้ยังดีที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นคดีตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ